เสือ
มันจะใส่ไอ้ดูอย่าพันเลอเออ
ปล่อยปล่อยปล่อยลุงเขาได้ไหม ผมเอาข้าวสารให้แล้วปล่อยเขาได้ไหมเพลอเสีย
เลยไว้
อย่าพันเลอสิอโยฉลองโยอย่ามาโอ้ถึงโยดักเราแล้วใส่ไปกี่โอยเยอะไว้เชอ
คอยอยู่ไหมพี่เสือ
น้องไหนบุ้ง
มันข้อ
ไหนก็สาวผาดู
มันมีข้อต่อรองกับผมนะ
มันขอ
เลอเบิกควายเละเลอ
เออ
เมื่อวานเราลีขวา
มันรัก
ไว้เชอ
มันลากลุงกระเลี่ยงลงมาแล้วนะพี่ๆเมื่อกี้ ถ่ายไว้บางช็อตถ่ายไม่ได้นะเมื่อกี้
โคลองโคลอง
มันมีข้อแลกเปลี่ยนนะพี่ๆนะ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีลุงป้านาอาและพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ผมพี่ๆนะก็วันนี้เราสองคนก็จะเข้าไปหาลุงกะเหรี่ยงกันนะพี่ๆ
ใช่ครับผม
วันนี้น้องน้ำมนต์ยังไม่กลับมาเลยนะไม่งั้นเนี่ยเอาน้องน้ำมนต์มาด้วยละ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เราก็เตรียมข้าวสารมาแล้วก็อุปกรณ์ของใช้นะครับในกระเป๋าอีกนะพี่ๆนะหลังจากที่ลุงกะเหรี่ยงเนี่ยของเขาเนี่ยโดนขโมยไปเกือบหมดนะพี่ๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อเช้านะมี ลูกชายคนโตเขาเนี่ยกลับมาหาเขาด้วยนะ ก็เขาน่าจะดีใจนะครับลูกกลับมาเที่ยวหาแล้วก็หนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ไหนผมไม่รู้นะน้องน้องอ่า น้องชายรู้ปะ
ผมไม่รู้เลยนะรู้แค่ว่าพ่อหนุ่มกะเหรี่ยงยังอยู่นะแต่ว่าหนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เออ เราก็ไม่ได้ยินข่าวนะพี่
ใช่ครับ
เหมือนเขาหายแบบโดนเพชฌฆาตจับตัวไปหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปกันดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะไป โอเคพี่ๆเราก็มี <coughs> ของใช้นะอยู่ในกระเป๋ากันนะ ก็เมื่อวานเนี่ยลุงกะเหลี่ยงเนี่ยโดน อ่ากลุ่มโจรป่าเนี่ยมันส่งคนมาก่อกวนลุงกะเหลี่ยงหนึ่งคนนะ ผมไม่รู้นะว่ามันต้องการอะไรนะพี่ๆนะ ถ้าผมเจอตัวมันเนี่ยจะจับตัวมาลงโทษนะพี่ๆนะ ถ้าแบบ มากันไม่เยอะนะแต่ถ้ามันมาเยอะเราก็ไม่กล้าเหมือนกันนะน้องเล็กนะ
นะครับแต่ว่า ตอนมาก็ต้องคนเนี่ยถ้ามันมีสักสี่ห้าคนนี้
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวเหมือนกันนะ
น่ากลัวอันตรายเดี๋ยวเราแย่อีกนะเพราะมากันเป็นกลุ่มเลยนี่
ใช่ครับ อยู่ยากต้องต้องมีอาวุธนะพี่เสือนะ
เออ อาวุธลุงกะเหลี่ยงมีเดี๋ยวขอจากลุงกะเหลี่ยงนั่นแหละ แต่ถ้ามันมาเยอะเราไม่รู้นะเราต้องเจรจากับมัน ไม่งั้นมันจับเราไปเป็น เอาเราไปถ่ายตังก็ได้นะ
เออพี่เสือ
ว่า
ลุงกะเหรี่ยงนี่ใช่คนที่เขาใส่ชุดสีเขียวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่คนนั้นแหละลุงกะเหลี่ยง
อืมผมเห็นพี่แดงถ่ายคลิปนะแต่ว่า
เออก่อนนั้นเนี่ยแดงเป็นคนเจอไงแล้วแดงก็
ใช่
แนะนำให้พี่นะมาดูแลเขาเนาะ
ผมผมยังไม่เคยมาหาเขานะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมนะพี่เสือที่ ได้มาหาลุงหนุ่มกะเหรี่ยงนะ
นี่เออพี่พี่นี่ครั้งแรกเลยน้องเล็กมาหาลุงกะเหลี่ยงนะ
นะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูลุงลุงน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ
อันนี้เหลือเหลืออีกไกลไหมพี่เสือ
อีกนิดนึงถึงละใกล้ถึงละ
อืม
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแปลกๆนะ
แป๊กๆเมื่อกี้เสียง
มีคนแบบว่า
ใครวะเนี่ยหลายคนเลย
หลายคนเลยพี่เสือ
เออ ทำไมเยอะจังวะน่ะ เสียงดังวะ ไปน้องพี่ไปเข้าไปดีกว่า มันมีกันเยอะเลยวะ
พี่เสือนำทางนะพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เสือ
น้องปี้
มัน
ลุงกระเลี่ยง
ลุงก็เรียกไม่ใช่พี่เสือ
ลุงนอนจับเหรอ ใช่มันมีเยอะเลยวะ
เฮ้ย
พี่ผมไม่กล้าเข้าไปเลยนะมันมีเยอะมากเลยนะ เข้าไปยังไงวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะ โอ้
ผมไม่รู้มันต้องการอะไรลุงจากลุงกระเลี่ยงนะพี่พี่มันมากันเต็มเลยนั่นน่ะ
โหพี่ถ้าเราเข้าไปนี่แล้วก็
ไม่เกินห้าคนนั้นนั่นน่ะ
คนพี่หนึ่ง
นับดิ
สอง
กี่คน
สามสี่คนหรือเปล่าพี่
ลุงกระเลี่ยงโดนตีแล้ว พี่ผมไม่รู้มันมาเยอะขนาดนี้นะ
เยอะจริง
เรามากันสองคนเอง เรามากันสองคนเลย
เฮ้ย
เรามากันสองคนเอง มันมีกันเต็มเลยว่ะ พี่ พี่อยู่
ไงเดียพี่
ไปด้วยกันไปเข้าไปเจรจากับมันดีกว่า พี่พี่มันมากันเยอะเลยนะมันลุมทำร้ายลุงกะเหลี่ยงนะ เฮ้ย
เฮ้ยไปทำร้ายเขาทำไม
เฮ้ย ไปทำร้ายเขาทำไม อุ้ย คนนั้นถือมีดด้วย ที่น่ากลัว มันปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะพี่พี่
พี่เสือ มันบอกว่า
เชี่ยมันมีอาวุธทุกคนเลย
มันบอกพี่เคยไปทำร้ายมันพี่ผมได้ยินมันพูดนะ
ไอคนนั้นมันเคยโดนพี่เล่นงานมันอยู่
เฮ้ยคนไหนพี่
แต่ไอพวกนั้นนะพี่ไม่เคยเห็นเลย อุ้ยอุ้ย ดูคนนั้นนี่เปิดหน้าด้วยคนนั้นน่าจะเป็นหัวหน้านะนั่นน่ะ
ไอคนถอดเสื้อหรือเปล่าพี่
คนถอดเสื้อเออ มันเปิดหน้าเปิดตาเลยดูดิ
นั่นแหละ
เสือเราจะยังไงดีอะพี่
ฮะ
เราจะยังไงดีอะพี่
ต้องเจรจา
มันไม่คุยกับพวกพ่อเลยนะ
มันไม่คุยเลยดูดิ
มันไม่คุยเลย
เจรจากันก่อนจะทำเขา
ในช่วงนั้นเงินของเธอบ่
พี่กลัวคนถือมีดมากกว่าดูดิมันถือมีดนะมันจะฟันลุงกระเลี่ยงหรือเปล่าไม่รู้นะ พี่พี่ผมไม่กล้าเข้าไปจริงๆนะ มีอาวุธครบมือกันหมดเลยนะ คนนี้ก็ถือเหล็กคนนั้นก็ถือมีด
จริงนะพี่เสือ
เชี่ยดูดิ
โอ้โห เสือทีนี้เราจะเอาไงดีอะพี่ สงสารหลุงเขามากเลย
เจรจาไม่ได้เลยว่ะ
โอ้โห
นี่นี่นี่คนเจรจามาเจรจากันก่อน คนนี้น่าจะเป็นคู่หูของไอ้หัวหน้ามันอะ
你们多帅，
เพลอเสีย
คนละเสีย
อืม
ต้องการอะไรจะเอาอะไรนะเมื่อเมื่อฉันนั่นแหละ
有么你也赛小龙，有么从老。
โอ้โห
มันบอกว่าอะไรมันจะเอาที่ดินหมดเลยเหรอ
จะเอาให้หมดเลยเขาบอกอย่างนี้นะ
ไม่ได้
赛不呢？小龙要屁股要红老，要那赛，ใช่ไหมมาเก้า赛ไปคู่
มันจะตัดคอลุงกระเลี่ยงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย ไม่ระวังระวัง
哪里呀？
มันมีเยอะนะ
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่อ่ะ
เชี่ย มันจะฟันมือลุงกระเลี่ยงแล้ววะ
过来，不过来，那赛呀，那赛呀，
มันบอกว่า มันชี้ว่าพี่ทำร้ายป่ะ
มันบอกพี่ไปทำร้ายมันนะ
เออมันชี้พวกมันอะ
ไอ้เจ้า
มันไฟเลยจง
เจ้าตัวนี้นี่
บ้าเขียวบุโย
โอ้โหพี่มากเลยนะ
เออมันโมโหเมื่อวานพี่เล่นงานมันหนักเลย
อะไรนะจะไปทำร้ายเขาทำไม เขาอยู่ดี
อย่ามาวันนี้ฉลอง ใส่บ้าเฉย
ๆองก็อีวะเบลอเบลอเกี่ยมาบ้าเซ่อะ
อย่ามาเมื่อไฟจงอยู่นะเมื่อซะ
พี่มันมากันเยอะขนาดนี้ไม่กล้าเข้าไปกันเลยนะ
อื้อหือ
ไอคนนี้ก็ถือมีดถือเหล็กกัน
ใส่เปล่าคูบุงเท้าอ่ะ
อื้อหือ
ลุงก็เลี่ยงแกร้องขอชีวิตนะ
ข้อชีวิตนะ
แกน่าจะโดนทรมานมาสักพักแหละก่อนพวกผมขึ้นมาเนี่ย พอตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ยลุงแกก็นั่ง หมดแรงนะ
ว่าเราได้ยินเสียงเล็กเสียงอะไรพี่นะ
เออ พี่
ใบใบโค
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลุงเขาได้ไหม มันสั่งให้ลุงมันสั่งให้พวกมันบีบคอลุงดิ
แล้วใส่ช้อนจะโอ้โอ้ไม่ไม่อ่ะนี่ชูตรงเรา
มีข้าวสารอย่างเดียวเอาไปก่อนได้ไหม
โยโย่ไม่เชื่อ
มันพี่จะเข้าไปเดี๋ยวพี่เข้าไป
เดี๋ยวพี่
ถ่ายพี่นะ
ไปลง
เนี่ยเขาซ่านะพี่นะไม่รู้จะให้มันได้หรือเปล่านะ
มีข้าวสารอย่างเดียวได้ไหม
นี่ชัว
ไม่เชื่อ
แล้วใส่มันนี้ไว้เอามาแล้วใส่ใจไปตรงเรา เดี๋ยวมาพันเลย แล้วใส่ตัวสามารถนะ
เชื่อ
มันจะใส่ไอ้ดูอย่าพันเลยเออ
ปล่อยปล่อยปล่อยลุงเขาได้ไหม ผมเอาข้าวสารให้แล้วปล่อยเขาได้ไหมเพลอเสีย
อย่าพันเลยสิอโยฉลองโยอย่ามาโอ้ถึงโยดักเรา แล้วใส่ไปกี่โอ้ยเยอะไว้เชอ น้องไหนบุ้ง
คอยอยู่พี่เสือ
มันข้อ
ไหนก็สาวผ่านดู
มันมีข้อต่อรองกับผมนะ
ขอ
เลอเบอร์ควายเละเลอ
เมื่อมาเลยกี่ขว
มันรัก
ไว้เชอ
มันลากลุงก็เลี่ยงลงมาแล้วนะพี่ๆเมื่อกี้ ถ่ายไว้บางช็อตถ่ายไม่ได้นะเมื่อกี้
คูลองคูลอง
มันมีข้อแลกเปลี่ยนนะพี่ๆนะ
ไปเล่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่าทำเขา
อันนั้นหัวหน้านะพี่ๆไอ้คนสั่งการนะ
ใส่ ไว้เชออย่ามาบอกไว้เชอ
หัวหน้าสั่งการเอ้ย
เฮ้ย
คนสั่งการนะนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวมาเมื่อเชอหน้าเลยเดี๋ยวมาเมื่อไว้เชอน้องไว้กระเป๋าได้เลย
อ๋อแกจะเอาทุกเดือนนะพี่พี่
เกลือเกลือกูไปเมื่อละหน่อยนะ
ลาก
น้องมาเลยหน่อยนะก็มาเกโอ้โหละโย
แกบอกว่า
นี่โดนไส้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่โดนไส้อ่ะ
เฮ้ย
เออผมผมรับปากผมรับปาก ผมรับปาก แกบอกว่า พี่ข้อต่อรองมัน คือมากมายเลยนะ
โยใส่กี่ใจน้องเลยฮะเลยโยก็มาโอ้เลยโย
ได้
ใส่แกมาโอ้สิไปเอามาโอ้ใส่ไปไอ้โชไอ้โช ใส่แกน้องว่ากี่โอ้ยเออเออ
ได้
พะเลิกว่าพะเลิก
ลุง
ใจมาเฮ้ย
ลุงแกเดินมันนะพี่พี่แกเชื่อให้เขาก่อน
ใครอ่ะใครใครเดียวกูได้ไม่โอ้ยเออ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนน้องน้องเล็กไปก่อน น้องเล็กไปก่อน
ใคร
เนี่ยหัวหน้าหัวหน้าเขาไล่กลับนะ
อ่ะ
หัวหน้าเขาไล่กลับนะ
ใส่แกสาน้องไว้เชื่อเลยกี่อ่ะ
มึงเจอลงไปข้างล่างก่อนวิ่งลงไปอยู่บ้านนู่นกันไป เฮ้ย
ไอ้นี่นี่คืออยู่ต่อก็ได้นะ
เราเจรจากับมันแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยสรุปให้พี่ๆฟังนะ ว่ามันจะเอาอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านี้
我呃去按个行，从你啊，你不要塞你ไงใส่อลองอยู่แล้ว
มันเอาข้าวสารกระสอบที่ผมนำให้ลุงกะเหรี่ยงไปแล้วนะพี่ๆ
เสร็จแล้ว
ใช่
ตอนนี้ลุงก็เรียกมา
ให้ลุงกะเหรี่ยงแกไปอยู่ตรงนู้นก่อน ไอ้บ้าน
อ๋อ
ดงดงสับปะรดอะ
อ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยวเราดูทางให้เขาก่อนเผื่อมันตามมา
从我二了你们来，你们按古外按老我塞该哟。
ลุงกะเหรี่ยงแกโดนทำร้ายเหมือนกันนะเมื่อกี้
ลุงก็เรียก
พี่ผมให้ลุงกะเหรี่ยงแกลงไปด้านล่างนู่นแล้วนะ
ลุงก็เรียกเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ
เออมันบอกว่าถ้าไม่ได้ตามที่มันบอกมันจะเผาบ้านลุงกะเหรี่ยงทิ้งเลยนะ
ใช่
我去，我去。
มันทวงแต่ข้าวสารนะพี่เสือ
เออพี่มันต้องการข้าวสารนะ แล้วก็มันบอกว่าต้องได้ทุกเดือนถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะมาก่อกวนลุงกะเหรี่ยงเรื่อยๆเลย
พี่เสือ ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าข้างบนที่มันอยู่เนี่ย ของบริโภคนี่มันหายากเลยนะพี่เสือนะ
เออข้างบน จริง
อือหือ
ตอนนี้เนี่ยมันบอกมันจะเฝ้าบ้านหลังนี้ไว้นะพี่ๆมันจะไม่ไปไหนนะถ้าไม่ตามทำตามสัญญาเนี่ยมันรับรองมันเผาบ้านทิ้งเลยนะ แล้วก็มันจะยึดที่นี่เป็นของมันหมดเลยไร่นี้นะ
มันยึดเลย
เราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะ
มันมันไล่พวกผมกลับไปแล้วพี่เสือ
โอ้ เออมันไล่กลับ
ชนะเลยหายเสียว
ไล่กลับแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงกะเลี่ยงดีกว่าพี่
เราก็ต้องปล่อยมันไว้ไว้อย่างนั้นนะพี่เสือนะ
เออ เออเพราะถ้าเรากลัวมันมันจะเผาบ้านลุงกะเลี่ยงทิ้งเนี่ยมัน มันในนี้ไว้อะ
กลัวลุงจะไม่มีที่อยู่เลยนะ
ใช่พี่พี่ ก็ตามที่ผมบอกนะคือผมตกใจมากๆกับสิ่งนี้ ลุงแกอยู่ตรงนั้นนะเหมือนแกดูอยู่นะน้องปี้ไปลุงแกอยู่ตรงนั้นอยู่ พี่ลุงกะเลี่ยงแก เดินลงไปนู่นแล้วนะ เหมือนแกเนี่ยบาดเจ็บอยู่ด้วยนะ
เสือ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันวิ่งไล่ลงมามันไปวิ่ง มันวิ่งลงมา
พี่เสือเดี๋ยวนะพี่เสือ
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
เฮ้ย ไป พี่ไปแล้วพี่พี่วิ่งกันวิ่งกัน เสียงมันเงียบหายไปแล้วพี่พี่ เหมือนมันจะกลับเข้าไปในบ้านนู่นแล้วนะ
ไล่พวกเขามาพี่เสือ
มันไล่ลงมาถึงนี่เลย มันน่าจะไปข่มขู่เรานี่แหละพี่พี่ ตกใจมันเลยนะ
ใจพี่เสือ
ไม่นึกว่ามันจะวิ่งตามมาด้วยนะ
ทางที่เราตกลงกันมาแล้วนะ
เออ ผมนึกว่าผมต่อรองกับมันได้มันจะไม่ทำอะไรนะ สุดท้ายมันก็วิ่งไล่ตามมานะ อาจจะข่มขู่ให้เรากลัวนะ
ใช่พี่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูลุงกะเหรี่ยงกันก่อนนะพี่ๆนะ ผมคิดว่ามันน่าจะกลับกันไปละ ไป โอเคพี่ๆลุงกะเหรี่ยงก็กลับมานอนพักอยู่ที่นี่นะเหมือนแกบาดเจ็บอยู่นะพี่ๆ
ใช่ แย่แล้วเขา
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูแกก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวผมขึ้นไปดูลุงกะเหรี่ยงกันก่อนนะ แกโดนทำร้ายมานะ
แล้วเขาจะไหวไหมนะพี่
ไหวน่าจะไหวแล้วไหนแกพักที่นี่ก่อน
อาการเขาแย่จริง
เฮ้ยแกไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นมันจะลงมาอีกหรือเปล่านะ ทางที่ดีผมจะพาลงไปบ้านก่อนดีกว่ามั้ง
นะพี่เชื่อนะผมว่าเหมือนกัน
เออ เดี๋ยวเอาไปไว้กันเลยก่อนนะ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวพี่ไปไปช่วยดูแล
ได้พี่เดี๋ยวผมเอาเข้ามาไว้กับผมเหมือนกันได้พี่
เออ ลุงโจ้ เป็นไรเปล่า ลุงโจ้เป็นไรเปล่า
โอ้แย่เลยนะครับพี่พี่
ลุงโจ้ ฮะ
ฮะ
กินแล้วมึงก็อยาก แกบอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ลุงโจ้ ไหวเปล่าไปนอนบ้านผมก่อนเปล่า ไปนอนบ้านผมก่อนไหม ไปพักผ่อนบ้านผมก่อนที่นี่อันตรายเดี๋ยวมันลงมาอีกนะ
พี่นะ เขาเนี่ย โดนเล่นงานตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะ
ใช่ไหมเขาบอกโดนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ
ใช่พี่ โอ้โห
แกน่าจะโดนซ้อมมาตั้งแต่เช้าแหละเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะไถ่ของลุงกะเหลี่ยงแกไง และตรงที่มันต้องการเนี่ยผมจะไม่นำมาให้มันนะพี่ๆไม่เอานะ
เอาแค่ตกลงไว้ก่อนแบบ
เออแค่แบบให้มันปล่อยตัวลุงมาได้เนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะ ที่เราตกลงกับมันไว้ก็คือโมฆะหมดเลยไม่เอาพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยต้องกลับขึ้นมาเล่นงานมันแน่นอนนะรอบนี้ผมจะมากันหลายๆคนเลย
ใช่พี่
เพื่อที่ว่าจะมาเอาบ้านลุงกะเหลี่ยงคืนนะ ผมนึกว่ามันจะไม่มีอะไรมากวนลุงกะเหลี่ยงแล้วก็ยัง ไม่วายพวกกลุ่มโจรป่านะพี่ๆนะรอบนี้มันมากันเยอะ เยอะมากเยอะกว่าที่ผมเคยเจออีกนะ
ครับ
ปกติมันจะมากันสองหนึ่งคนสองคนประมาณนี้แต่รอบนี้นะมันมากันเหมือนเหมือนเป็น
เป็นแก๊งนะ
กลุ่มเลยนะ
อ่า
เยอะมากๆ
เหมือนแบบว่าไอไอตัวนั้นนะพี่เหมือน
ตอนนี้เราจะดูแลลุงกะเหลี่ยงให้หายก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะบ้านลุงกะเหลี่ยง ว่าไงน้องเต้ เจออะไร
ผมว่า ผมว่าเขาเนี่ยจะเจ็บหนักเลยพี่เสือ
แกโดนทำร้ายมาไงน่าจะเจ็บ ได้แกพักก่อนนะได้แกพักผ่อนก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาลุงกะเหรี่ยงกลับไปที่บ้านนะพี่ๆเอาไว้ที่นี่ไม่ได้นะ กลัวมันจะมาที่นี่ เพราะเมื่อกี้มันตามมาถึง หน้าทางเข้านู่นเลยนะ
มันมันโอ้โห
อันตรายต่อลุงแกนะ ถ้าไม่พากลับไปบ้านเนี่ยอาจจะโดนอีก
เนี่ย
<coughs> ไม่รู้ที่เราคุยกันตรงนี้เนี่ยมันมาแอบฟังหรือเปล่านะ ถ้ามันมาแอบฟังนี่แย่เลย
แย่จริงนะพี่เสือคือแบบ แต่ถ้ามันกล้าเข้ามาในหมู่บ้านก็ถือว่าแบบหืม มันนี่
คิดว่าต้องเอาคนที่แบบ มีอาคมหรือมีอะไรนะมาเล่นงานมันนะ
ต้องต้องหาคนแบบ
เหมือนแดงเคยเจอใครไม่รู้ว่าที่ เล่นงานพวกกลุ่มโจรป่าน็อกไปสองคนอะ
เรานี่มีเหรอ
อ๋อเด็กหนุ่มกะเหรี่ยงไงนั่นน่ะเขาเล่น เล่นงานโจรไปสองคนเลยนะถึงกับนอนชักดิ้นชักงอเลยนะวันนั้น
ตอนนี้พี่พี่เสือเขาหายไปไหนแล้ว
ตอนนี้ หนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยเหมือนโดนเพชฌฆาตจับตัวไปนะเห็น เอฟ ซี บอก
เรา
เพชฌฆาตคนที่พี่เจอนั่นแหละมั้ง ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงผมไม่อยากจะแบบ ถามเขานะกลัวว่าเป็นพวกแล้วจะโดนไปด้วยนะ <coughs> เดี๋ยวตอนนี้เราพาลุงกะเหรี่ยงไปบ้านก่อนนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย สองคนก็จะกลับบ้านกันแล้วนะเดี๋ยวพาลุงกะเหรี่ยงลงไปด้านล่างก่อนนะ ลุงพาไปรักษาแล้วก็พาไปหาอะไรกินด้วย ข้าวสารเนี่ยที่ผมคิดว่าจะนำมาให้ลุงกะเหรี่ยงก็โดนขโมยไปแล้วโดนมันยึดไปแล้วนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรื่องบ้านลุงกะเหรี่ยงเนี่ยเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเรา ขอตัวลากันไปก่อนนะพี่ๆนะ
ครับผม
ไป
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ